สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้บรรยากาศ ในงานอำนาจเจริญครับ Sound and Light ช่วง กลางคืนของวันที่ 31 ครับผม 31 สิงหาคม 2561 อาจจะค่ำก็หน่อยครับมืดนะครับ เพราะว่า ลืมชาร์จแบตมาครับ เพิ่งชาร์จแบต ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศบนท้องฟ้าสักนิดหน่อยครับผม มีรถแห่ด้วยครับ เรามาดูโดยรอบซะก่อนครับ ทักทายครับผม นี่ครับบรรยากาศหน้างานครับ บนถนน ข้างถนนชยางกูลครับ นี่ครับบรรยากาศ บนฟ้าครับ นี่ครับ ถ้าไปทางนี้ครับ ก็คือเส้นทางที่ ไป จังหวัดมุกดาหารครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่ถ้ามาทางนี้ ก็ สวัสดีครับน้องตายครับ ทางนี้ก็ติดกับ ปั๊มปตท.ครับ ถ้าไปทางนี้ก็คือทางเข้าอำนาจเจริญครับ แล้วก็ไปจังหวัดอุบลราชธานีครับ ติดกับปั๊มน้ำมันปตท.ครับ ตอนนี้เสียงดังมากครับ ตอนนี้ ทักทายครับผม ถ้าได้ยินจากนี้ก็คือเครื่องเสียงจากรถแห่ พี่นพพรครับ นี่แล้วก็รถยนต์ครับเครื่องเสียงรถยนต์ครับ เรามาชมบรรยากาศบนฟ้าสักนิดหนึ่งครับผม ทักทายครับผมสวัสดีครับตาย ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ สวัสดีครับติด กับเส้นถนนสยางกูลครับผม สวัสดีครับ ทุกท่านครับผมถ้าที่ชมก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บรรยากาศงานอุบลซาวด์แอนด์ไลท์โอ้อำนาจซาวด์แอนด์ไลท์ ตอนนี้ต้องอยู่ที่รถแห่พี่นพพรครับ บรรยากาศกำลังติดตั้งด้วยนะครับ งานจริงวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับพี่อามี่ อำนาจเจริญครับ บรรยากาศบนฟ้าครับตรงนี้ดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนครับ นี่ครับถ้าจะเจนไหมครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมงานอำนาจเจริญครับ บรรยากาศสวยงามมากครับตอนนี้ เราจะพาดูข้างล่างครับดูข้างบนฟ้าก่อนครับผม ครับผมทักทายกันครับผมบรรยากาศบนฟ้าตอนนี้ ครับอำนาจเจริญซาวด์แอนด์ไลท์นะครับ ชัดเจนครับกดแชร์ด้วยนะครับอาจารย์อามี่ซาวอำนาจเจริญครับผม อาจจะมืดที่หนึ่งครับเพราะว่ามันมืดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราดูบนฟ้าก่อนครับ ดูบรรยากาศบนฟ้าสักนิดหนึ่งครับผม เสียดายบ่ได้ไปครับบ่ได้ไกลก็ดูไลฟ์สดผมได้นะครับผม มาได้ครับเด้อ นี่ครับบรรยากาศข้างล่างครับ นี่ครับกำลังติดตั้งก็มีครับผม รายงานจากจังหวัดอำนาจเจริญครับตอนนี้ ข้างถนนเส้นทางถนนชยางกูลครับ ถ้าไปทางนี้ลงมาที่หนึ่งครับถ้าไปทางนี้ก็คือ ทางไปจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ สวยงามครับกลางคืนครับภาพกลางคืนครับสวยงามมากนะครับ ตรงนี้รถแห่2 คันครับของพี่นพพรครับก็มา สร้างสีสันให้งานครับผม มืออื่นสีลาบง่าไปฝากมาได้ครับ <laughs> ยาพี่ครับผม นี่ครับดูบรรยากาศเราจะพาดู ชมตรงรถแห่ครับ นี่ครับบรรยากาศ ตรงรถแห่ครับของพี่นพพร2 คันครับ ไฟยังสีสวยงามมากครับผม นี่ครับ ข้างปั๊มน้ำมันปตท.ครับเส้นทางไปจังหวัดมุกดาหารครับจากอำนาจเจริญมา1 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับผม เรามาครับชมบรรยากาศข้างล่างครับ ตรงนี้คือรถ เครื่องเสียงรถยนต์ครับกำลังทยอยมาครับ กำลังทยอยมาครับตอนนี้ เรามาชมเครื่องเสียงรถยนต์ครับ ท่านที่ฟังอยู่นี้ครับคือเครื่องเสียงรถยนต์ วันนี้คืนนี้จะมีการโชว์เครื่องเสียงรถยนต์ครับแล้วเราจะให้สดให้ดูนะครับภาคพื้นดินให้ดู ตอนนี้มาดูภาค อากาศกันก่อนครับ ตัวนี้คือรถ เครื่องเสียงรถยนต์ครับ เราจะไลฟ์สดข้างล่างให้ดูนะครับอีกสักครู่ ตอนนี้ดูบรรยากาศบนฟ้าก่อนครับ มีแต่คันเสียงแดงๆทั้งนั้นนะครับตอนนี้เสียงเบียดไม่มีที่อยู่เลยครับตอนนี้ นี่ครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับผม ก็มีร้านเบียร์ลีโอครับผม วันนี้คือการ demo เครื่องเสียงรถยนต์ครับ เดี๋ยวช่วงโชว์เครื่องเสียง ก็จะไลฟ์สดให้ดูครับ เป็นภาพที่สวยงามมากครับ ช่วงกลางคืนตอนนี้ที่อำนาจเจริญครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอ้ครับแล้วจะไลฟ์สดข้างล่างให้ดูครับ ครับกดแชร์ด้วยนะครับผม มีแต่คันดังในหัวเท่านั้นนะครับ สุดยอดนะครับผม เราดูภาพบนฟ้าครับ กดแชร์ด้วยนะครับ งานอำนาจเจริญซาวด์แอนด์ไลท์ครับ2016 2018ครับผม ตรงนี้กำลังประชันเครื่องเสียงรถยนต์ครับ เสียงแรงมากครับตอนนี้ ท่านที่ชมนี่ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ มีโคโยตี้ด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศบนฟ้าครับตอนนี้ ที่ลานเบียร์และตรงที่ demo เครื่องเสียง รถยนต์ครับ แล้วเราจะไลฟ์สดภาคพื้นดินให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แสงสว่างมาแล้วครับผม ที่ลานเบียร์ของลีโอครับจังหวัดอำนาจเจริญ มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นนะครับผมทั้งเครื่องเสียงทั้งไฟทั้งสีครับโอ้ยอลังการมากครับ แล้วเราจะลงมาไลฟ์สดให้ดูภาคพื้นดินนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับผมทุกท่านครับผมสวัสดีครับทุกท่าน ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ สวยงามนะครับตัวเดียวครับ ขอบคุณมากครับ เรามาดูครับใครครับนี่ครับ นี่ครับผม ครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดภาค พื้นดินให้ดูนะครับบรรยากาศอำนาจเจริญครับทักทายเลยครับอาจารย์บอลครับ ทักทายเลยครับ สุดยอดครับผมสุดยอดครับ ยอดครับ ขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดทั้งภาคพื้นดินให้ฟังนะครับให้ดูครับเสียงแรงมากไม่ค่อยได้ยินนะครับตอนนี้ขอบคุณมากครับติดตามนะครับผม สวัสดีครับยามเช้า ของวันที่ 1 กันยาครับ วันนี้วันงานเดโมครับ เรามาดูบรรยากาศในงานครับ ตอนนี้กำลังทดสอบเสียงครับ อยู่ที่อำนาจเจริญครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับฟังเสียงครับเดโม สวัสดีครับทุกท่านครับผม สวัสดีครับ อาจารย์โจ้ก็มาครับ เราดูเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศนะครับข้างล่าง ตอนนี้ระบบเสียงทุกท่านนะครับกำลัง ยาว สวัสดีครับกำลังไม้วิทยาศาสตร์ครับผม นี่ครับบรรยากาศครับ นี่ครับตู้อาจารย์โจ้ครับชาดาก็มาห้องหนึ่งกันเลยครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ทักทายกันนะครับเด้อ เรามาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็สวัสดีครับอาจารย์โจ้ครับ
สวัสดีครับมาฟังนะครับ
มาจาก
มาฟังแผ่นดินไหวดนตรีสดนะครับ
สุดยอดนี้ครับสวัสดีครับผม เรามาดูครับมีใครแบรนด์ไหนบ้างมาบ้างครับผม โอ้เสียงดังมากครับ มุ้ยภูเขาของเลยครับตอนนี้กำลังทดสอบเสียง เอาตัวนี้ก็คือ GK ครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ตา พี่ต้นสวัสดีครับ นี่ครับพี่ต้นครับ ตัวนี้ลุงแซ่สาว แซ่สาวยังไม่มานอนเว้นอยู่ไอ้ สวัสดีครับผม ไอ้โอมน้ำมันเตือนอยู่ ตัวนี้ จอเจริญสาวยนต์ยนต์สาวครับผม กำลังชุดกำลังทดสอบครับ เอาดูครับบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เอาดูครับมีแบรนด์ไหนบ้างครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ สวัสดีครับอาจารย์เก๋สวัสดีครับผม มาเด้ออาจารย์เก๋อาจารย์โจกับมา เอาพี่รอบๆให้ดูครับ พี่รอบๆบรรยากาศครับอำนาจเจริญ ซาวด์แอนด์ไลท์ครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆที่อำนาจเจริญครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศบนฟ้าก่อนครับตอนนี้ เสียงบุ้มบ้าบุ้มบ้าพี่น้องเอ้ย สุดยอดไหล จวดจวด อาจารย์โจ้จวด นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับตอนนี้งานกำลังจะเริ่มครับ มาเด้อพี่น้องเด้อจังหวัดอำนาจเจริญครับ เรามาดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศตอนเช้าๆครับ
ขวบท่านกันนี้ไปขวบท่านกันได้ออกท่านกันได้
บรรยากาศตอนเช้าครับนี่ครับเครื่องเสียงอาจารย์โจ้ครับ
โอ้ไปย่าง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 โกย่างโกย่าง
<laughs> นี่ครับต้น ช่วงไปข้างหน้านะครับก็คือทางไป อำเภอ จังหวัด อุบลราชธานีครับ ช่วงที่หันหน้าไปทางนี้ ติดกับข้างปั๊มน้ำมันปตทครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อ มาฟังเสียงครับอาจารย์โจเดี๋ยวตีสดนะครับมือนี้ มือไปวนก็ว่าตีสดนะอาจารย์โจ
ครับ
มือไป อุบลก็ว่าตีสดนะครับ
มันใหญ่กว่าท่านครับ